และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายของซีรีส์นี้นะครับ ก็คือ Perplexity นั่นเอง ลงทะเบียน Perplexity Pro ฟรี สิบสอง เดือนนะครับทำยังไงก็มีขั้นตอนอยู่ไม่กี่ขั้นตอนนะ ก่อนอื่นเราจะต้องมีมือถือ Samsung นะครับ แล้วก็มี Gmail ที่ไม่ไม่เคยสมัคร Perplexity มาก่อนนะ แนะนำให้เป็น Gmail ใหม่ไปเลยนะ สะดวกกว่า แล้วก็มีมือถือ Samsung ทีนี้จะต้องเป็น Samsung อเมริกาด้วย แต่เรามีวิธีที่จะมุด วี พี เอ็น ไปโผล่ที่อเมริกา แล้วก็ลงทะเบียน Galaxy Store แล้วเราก็เลือกติดตั้งแอป Perplexity ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ เหมือนเราอยู่ในอเมริกาอย่างเงี้ยเขาก็จะมีให้เราเล่นฟรี สิบสอง เดือนนะ ก็คือปีหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูว่าต้องทำไงบ้าง ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือต้องเตรียมมือถือแล้วก็ Gmail ถูกไหม อันนี้เราก็จะไม่อธิบายตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูตัวแรกที่เราใช้กันนะครับ วี พี เอ็น ฟรีนะ พิมพ์คำว่า Proton วี พี เอ็น อย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรูปไอคอนรูปนี้นะ คลิกเข้าไปเลย เนี่ยนะ ติดตั้งแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มขั้นตอนต่อไปเนาะตัวต่อมาก็คือ Windscribe นะครับ ตัวนี้นะครับ Windscribe ตัวนี้ก็เป็นตัวฟรีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ตัวนี้เหมือนกัน ผู้ใช้งานตั้ง สิบ ล้านนะ ก็แนะนำสองตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะผู้ใช้ประมาณเยอะนะ ห้าสิบ ล้านนะ นิยมกว่านะครับ Proton วี พี เอ็น ส่วนผมที่ใช้ในคลิปนี้ก็คือตัว Fast วี พี เอ็น นะครับ สมัครสมาชิกไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับในการสาธิตให้ดูนะครับ ก็มี สาม ตัวให้เลือกนะครับ มี Proton มี Windscribe นะครับ Win Win ที่ว่าลมนะครับ Windscribe มีซอมี Proton ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Windscribe แล้วก็ Fast วี พี เอ็น นะครับ แนะนำเพื่อนๆก็ใช้เป็น Proton ก็ได้ครับ มันสมัครฟรีนะครับของตัวนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลย ก่อนอื่นเราจะต้องไปปิดตำแหน่ง จี พี เอส ก่อนนะครับ ไปที่ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดตำแหน่งให้เรียบร้อย แล้วก็ไปที่ซิมนะครับ ไปที่การเชื่อมต่อนะ แล้วก็จัดการซิม อันนี้เป็นมือถือ Android นะ จากนั้นก็ไปที่ตัวจัดการซิมนะ แล้วก็ปิดซิมให้เรียบร้อยนะ หรือจะถอดซิมก็ได้นะครับ แต่ถ้าขี้เกียจถอดก็ให้เรามาเลือกว่าปิดซิมนะครับ โอเค ปิดก่อนเพื่อไม่ให้เขารู้นะว่าเราอ่ะมุดมาที่อเมริกานะครับ ทั้งๆที่เราอยู่ที่เมืองไทยนะ จากนั้นก็ออกมาข้างนอกนะ ก่อนอื่นก็ให้ลบ Galaxy Store ออกเลยนะ เลือกนี่นะแล้วก็เอาข้อมูลจัดก่อนนะ แล้วก็จัดการนะลบไปเลยนะลบไปเลยนะ ลบข้อมูลลบอะไรให้เกลี้ยงเลยนะครับ คราวนี้เราก็กลับไปที่หน้าแรก ไปที่ Fast วี พี เอ็น ใหม่นะครับ ไปก่อน เราจะเปลี่ยนเป็นเอ่อที่อื่นนะ ในที่นี้ผมเลือก Las Vegas แล้วกันครับ Los Angeles ก็ได้ แอล เอ นะ อ่า มา Los Angeles ไอ พี มันเปลี่ยนแล้วนะ จากนั้นเราก็ไปที่ Galaxy Store ใหม่นะครับ ที่เปิด Galaxy Store รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเหมือนอยู่ในอเมริกานะครับโดยกำหนดดำเนินการนะ นี่มาแล้วนะครับ Perplexity ติดตั้งตรงนี้นะครับ กดติดตั้งในแอปนะครับโฆษณาปฏิเสธไม่เอานะ แล้วก็กดติดตั้งตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะทีนี้มันจะมีขั้นตอนนะครับ เราก็เปิดนะครับ อ่า
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องหมุน
ก็จะมีตัว
ขั้นตอนง่าย ไม่มีหมุนสมัครไวแล้วเดินไป
demo การใช้งานนะครับ โอเคเข้ามาที่นี่นะ
สมัครกันเถอะไม่ต้องอายฟรีฟรีฟรีอย่างนี้สมัครวันนี้ใช้ฟรีทั้งปี
พอเราเข้าไปที่แอปแล้วเนาะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะ sign in เนี่ย ให้เรา sign in up ด้วย Redeem You
เชื่อมันนี่พาไปไกลคลิป นี้บอกไว้สมัครง่ายจริง
Discount ฟรี สิบสอง เดือนนะ กดที่ตัวนี้นะครับ มันบอกว่าให้เราล็อกอินด้วย Google Account นะครับ เราก็ล็อกอินด้วย Google Account สมัครใหม่นะครับ
ง่ายเหมือนฝันไม่มีเสีย
แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ
ฟรีหนึ่งปีโอ้เธอ ชื่อเสี
รอสักครู่ เรียบร้อยเราจะได้ Perplexity Pro แล้วนะครับเนี่ยเรากดดำเนินการต่อนะ เป็น Pro แล้วนะครับ เพิ่มพลังเรียบร้อย ทีนี้พอเราได้ Perplexity Pro แล้วนะครับฟรี หนึ่ง ปีนะ ให้เราไปปิด วี พี เอ็น ออกนะครับ ปิด วี พี เอ็น เลยนะ ไม่ connect แล้ว เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่ที่อเมริกาอีกแล้วนะครับ กลับไปที่หน้านี้นะครับผมใช้ Fast วี พี เอ็น นะ แล้วแต่ทุกคนจะใช้ที่ไหนนะครับ แล้วก็กด disconnect ไปเลยครับ พอเรา disconnect เสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับไปที่หน้านี้ใหม่ แล้วก็เข้าไปที่ Perplexity ใหม่นะครับ ดูดิว่าเราจะใช้งานได้ไหม ตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยแล้วนะ ก็เรียบร้อยนะ เราเป็นโปรแล้วนะครับ เราก็ใช้งานฟรี หนึ่ง ปีนะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการใช้งาน Perplexity Pro ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ ด้วยมือถือ Samsung แล้วก็ไปที่ Galaxy Store ที่อเมริกานะ ด้วยการมุด วี พี เอ็น ออกไปนะครับ ขั้นตอนตามนี้เลย ใครที่ทำไม่ได้ก็ให้มาคอมเมนต์ด้านล่างนะ ในคลิปวิดีโอนี้ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้ากับ HowMacX ดอท คอม นะครับ มีอะไรใหม่ๆมาแนะนำ สวัสดีครับ
อยากรู้วิธีทำยังไง อยากสมัครใครไม่เสียใจ แค่คลิกเดียวง่ายได้ใช่ไหม บอกเลยฟรีหนึ่งปี ว้าวใช่เลย แสงสว่างเปิดทางใหม่ ไปกับเจมินาย